นี่เลยที่เราตัด
อืม
พี่ชายไม่รู้เลยว่าเอาอะไร
เอาด้านหมุนสีชมพู
ก็ไปกับพี่ชายอะ
เย่น้องตื่นแล้วจับน้องเบาๆลูกจับน้องเบาๆ
พอนะคะ
จับน้องเบาๆอ๋อคุณพยาบาลมาแล้วนี่คุณพยาบาลมานี่อ๋อไม่ใช่คุณพยาบาลดีป้าก้อยหรอก ตีนี่สวัสดีครับผมนึกว่าเสียงพยาบาลเหรอเสียงเพราะ
เพราะอยู่แล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> พี่พี่อยู่ที่ทำงานหัวหน้าพี่โอหัวหน้า
โอ้แหม
มา
น้องสวัสดีค่ะหรือยัง
กลับบ้านเหรอน้อง
สวัสดีครับป้าก้อยก่อนเลยลูก
จ้า
สวัสดีครับป้าน้าก้อยก่อน สวยๆเลยสวัสดีสวยๆเลยเอาใหม่เอาใหม่สอนสายบัวด้วย สอนสายบัวด้วยเร็วสอนสายบัวด้วยเร็วที่ครูสอนนั้นเร็วเร็ว สอนสายบัวด้วย น้าก้อยดูแล้วดูหน่อยเออ
พี่ยืนถือเลยนั่นเหรอ
แผ่นมันจะเต็มถ่ายให้เต็มเอาตื่นแล้วค่ะ นู้นน้าก้อยมาแล้วลูก
น้องใครอะลูก
เบาๆอ๋อเบาๆเดี๋ยวโว้ยชนน้อง
น้องใครอะลูกนี่ น้องใครคะ
น้องใครลูกบอก
เนี่ยป้ามาเอากลับไปอยู่ที่บ้านนะ คืนเดียว
ได้
คืนเดียวนะ
ไม่
เออทำไมอ่ะทำไมห่วงนักอ่ะ
เอามาเอากลับบ้าน
ห่วงแม่แล้วพ่อเหรอคะ
เอาไปนั้นหน่อย
เอากลับ
เนี่ยมัน
บ้าน
ข้าง
ออมอยู่นิ่งลูก
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
เออ น้าก้อยอยู่นะมาจำไหมจำน้าก้อยได้ไหม
จำได้ไหมอ่ะ
จำได้เหรอโอ้เคย เคยไปบ้านน้าก้อยป้าก้อยนู้นป้านะเรียกป้าก้อยนะ
ป้าป้าจ้ะป้า
อุตส่าห์เรียกให้อ่อน อ้าวเบรกแค่นี้ก่อนนะครับ